สวัสดีเป็นทางการนะคะ แม่น้อยสะกิดข่าว9นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตะกี้ก็เข้าไปดูแล้ว เพื่อนๆเดินทางมา เจ๊หงก็เห็นเจ๊หงขึ้นรถแล้วนะ เห็นเจ๊หงขึ้นรถแล้ว ก็ขอให้เพื่อนๆเดินทางปลอดภัยนะคะทุกคน เที่ยวกันให้สนุกสนานนะ อย่าลืมไหว้องค์ปู่เผื่อแม่น้อยบ้างเด้อ เนี่ยวันนี้วันจันทร์ หมอนัดแม่น้อยต้องไปดู ไปหาลูกนะคะ ลูกแม่น้อยจำเป็นนะ มันจำเป็นจริงๆ ลูกไม่สบาย แม่จะไปเที่ยวมันไม่ถูกต้องนะคะทุกคน อยากไปนะ อยากไปแทบตายเลย คืออยากไปเจอเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเจอทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เราวางแผนแล้วว่าจะไปแน่นอน แต่บังเอิญมันเกิดขึ้นแบบคนเราเนาะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้อะไร มันจะเจ็บจะไข้ มันเป็นได้ทุกคนนะคะ ทุกคน นี่แหละ วางแผนว่าจะไปไหน มันไม่ได้อย่างใจ ความเจ็บไข้ได้ป่วยมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาทุกคน แต่แม่น้อยก็ได้ทำโรงทานอยู่นะคะทุกคน ทำร่วมกับนางมารเด้อทุกคน ทำโรงทานขนมจีน แม่น้อยก็ได้เอาขนมจีนไปสองกระสอบ แล้วก็โอนเงินไปช่วยนางมารนิดๆหน่อยๆ ก็ร่วมกันทำบุญโรงทานด้วยกัน ก็ไปชิมขนมจีนนะคะ แม่น้อยทำร่วมกับนางมาร แล้วก็อยู่กิโกเจแปน เป็นคน เป็นสะพานบุญให้น้องกิโกนะคะ กิโกเจแปน ไปลองชิมเด้อ ข้าวปุ้นประเทศลาว แม่น้อยเอาไปทำโรงทาน แล้วก็เอาเงินช่วยกันไปนิดๆหน่อยๆ แล้วก็มีข้าวปุ้นนะคะ โรงทานข้าวปุ้นเด้อ ของแม่น้อยได้ร่วมบุญกับนางมารนะคะทุกคน ก็ขอให้พี่ๆน้องๆเดินทางปลอดภัยนะคะ แม่น้อยก็อยากไปนะคะ แต่มันกระทันหัน มันไม่รู้จะทำยังไงดี ก็ถ้าเราเป็นแม่ ถ้าเราจะไปสนุกสนานมันก็ไม่ใช่นะคะทุกคน ก็นั่นแหละ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนเดินทางปลอดภัยเด้อ วันนี้กำลังทยอยกันมาแล้ว ทยอยกันมา คนมาถึงแล้วก็เยอะแยะเมื่อคืนนี้ แม่น้อยเข้าไปดูหลายคนอยู่ มาถึงเยอะแยะแล้ว ใครต่อใครก็มาแล้ว ก็สนุกสนานกัน บางคนก็ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน นั่นแหละ ก็ขอ อนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านนะคะ ที่คนที่จะได้ไป ก็แม่น้อยก็อยากไป แต่มันไปไม่ได้จริงๆ ใครไม่อยากไป อยากไปทั้งนั้น เราวางแผนไว้ เตรียมชุดเตรียมอะไรไว้ ชุดมีพร้อมอะไรพร้อมหมด แต่เหตุสุดวิสัยมันเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็ไม่ได้ไป เพราะมันจำเป็น เพราะเขาเป็นลูกเรา แม่ไม่ดูลูกมันก็เป็นไปไม่ได้ ลูกเจ็บไข้ได้ป่วย เราจะไปเที่ยวสนุกสนาน มันไม่ใช่เรื่องค่ะ ไม่ได้ไปวันนี้ ไม่ได้ไปปีนี้ ปีหน้ายังมีทุกคน เรายังมีอีก ปีหน้ามีแน่นอนทุกคน ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน เพื่อนๆ แม่น้อย ให้สนุกสนาน อย่าลืมไหว้องค์ปู่เผื่อแม่น้อยทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ไม่อะไรนักหนา แม่น้อยก็ขอทำคลิปบอกเพื่อนๆ ทุกคน ทุกคน เพื่อนๆ แม่น้อยทุกคนทุกท่าน อยากไป แต่มันจำเป็นค่ะทุกคน เข้าใจแม่น้อยนะคะทุกคน ก็ขอฝาก FC ทั่วโลก FC ลุงป้าและเพื่อนยูทูบเบอร์ด้วยกัน พี่ๆ น้องๆ แม่น้อยทุกคน ขอให้เดินทางถึงจุดหมายปลายทาง คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองทุกคนทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้แม่น้อยก็ขอฝากทีมงานสะกิดข่าว ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ พี่ๆ น้องๆ FC ทั่วโลก FC ลุงป้า ขอบคุณค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย ปูนปูน